สวัสดีทุกท่านด้วยเนี่ยผมยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่มังงะเรื่องบลูล็อคขังดวลแข้ง arc Neo Egoist League ตอนที่ 224 ภาพของมังงะที่เปิดมาหาทีมของอูเบอร์ที่ในตอนนี้พวกเขาเนี่ยกำลังพยายามในการทุ่มบอลส่วนอิซางิกับไลจิในตอนนี้เนี่ยกำลังคุยแผนการกันอยู่เหมือนว่าตัวของไลจิตอนนี้นะฮะจะแลหนักใจอยู่ไม่น้อยและจากนั้นบอลลูกนั้นของอูเบอร์เนี่ยก็ได้ถูกทุ่มจากนั้นอูเบอร์เนี่ยก็ได้พยายามในการต่อบอลจนในตอนนี้พวกเขานะฮะได้ส่งมาหาลอเรนโซซึ่งลอเรนโซตอนนี้เนี่ยก็ได้กาส่งต่อให้กับสนาฟี่และวินาทีนั้นนะฮะตรงหน้าของสนาฟี่ตัวของไลจีเนี่ยก็ได้พุ่งมาเหมือนกับว่าในตอนนี้ตัวของไลจีเนี่ยกำลังเล่นตามแผนของอิซางิและภาพจะมีการตัดมาในตอนที่อิซางิกับไลจีเนี่ยได้มีการคุยกันนี่นายนะพร้อมจะตายหรือยังตัวของไลจีเนี่ยก็ได้พูดกลับไปหาอะไรของแกวะและอิซางิเนี่ยก็ได้พูดต่อแค่นายในตอนนี้นะต้องฟังฉันก่อน ตัวฉันต้องการให้นายนะทำเครื่องหมายกับมาร์คสนัฟฟี่หรือก็คือตัวนายกับสนัฟฟี่นะต้องดวลกันตัวต่อตัวสิ้นคำพูดนั้นนะฮะตัวของไลจีเนี่ยก็ได้พูดกับนี่แกอยากให้ฉันตามติดสนัฟฟี่เนี่ยนะนี่คือแกกลับพูดอย่างหน้าตาเฉยเลยนะถ้าเกิดการทำอะไรแบบนั้นมันง่ายแล้วก็ฉันทำไปตั้งนานแล้วอีโง่จากนั้นอิซางิเนี่ยก็ได้พูดต่อที่นายพูดมาเนี่ยก็ถูกแต่ว่าฉันไม่ได้ต้องการให้ตัวของนายนะตามติดสนัฟฟี่ขนาดนั้นอย่างน้อยที่ตัวนายควรทำในการติดตามเลยคือเส้นรอบวง2เมตรระยะในการวัดไม้มุมเลยคือ180องศาสิ้นคำพูดนั้นนะฮะตัวของไลจีนะถึงก็หาโปรเทคเตอร์ไม้มุมจัดฉาก180องศาและจากนั้นอิซางิเนี่ยก็ได้พูดต่อฉันต้องการให้ตัวนายเนี่ยคงตำแหน่งเดิมไว้นั่นคือตรงหน้าของมาร์คสนัฟฟี่ระยะห่างเส้นรอบวงเลยคือ2เมตรและถ้าเกิดลูกบอลได้พุ่งเข้ามาใน2เมตรนั้นแล้วก็ตัวนายก็มีโอกาสในการขโมยมาได้แต่ถึงแม้ว่านายจะไม่สามารถแย่งบอลมาได้ที่สำคัญมากที่สุดเลยคือ นายต้องคอยเกาะติดสนัฟฟี่ไว้ที่ตรงหน้าของหมอนั่นระยะห่างของเส้นรอบวงเลยคือ2เมตรไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็ตามและจากนั้นภาพจะมีการตัดมาหาลูกบอลนะฮะที่ในตอนนี้ลอเรนโซเนี่ยก็ได้ส่งมาลูกบอลในตอนนี้ที่ได้ส่งมาตอนนี้นะฮะตกมาหาขาของมาร์คสนัฟฟี่จากนั้นตัวของอิซางิเนี่ยก็ได้คิดต่อ ด้วยกลยุทธ์นี้นะ นายจะต้องโดนเผาผลาญทั้งความสามารถในการดวลความสามารถ1ต่อ1กับมาร์คสนัฟฟี่และถ้าเกิดพวกเราทำพลาดในแผนการนี้แล้วก็ พวกเราจะกลายเป็นตัวตลกและคุณค่าพวกเราเนี่ยจะลดลงแต่ถ้าเกิดเราสามารถจัดการกับมาร์คสนัฟฟี่ได้ พวกเราก็จะกลายเป็น ผู้เล่นขึ้นชื่อถ้างั้นในตอนนี้ ตัวนายเต็มใจจะเป็น จิ๊กซอว์ชิ้นซ้ายของฉันหรือยังจากนั้นภาพมาตัดมาหาตัวของไลจิที่ไลจิตอนนี้เนี่ยกำลังเผชิญหน้าอยู่กับมาร์คสนาฟี่เข้ามาเลย ไลจิโหมด Protector สิ้นคำพูดนั้นมาร์คสนาฟี่นะฮะก็ได้ยิ้มให้ นายมีปัญหาบางอย่างงั้นสินะซึ่งมาสิ้นคำพูดนั้นตัวของมาร์คสนาฟี่เนี่ยก็ได้พุ่งตัวไปหาไลจิแน่นอนนะฮะว่า step การก้าวเท้าของมาร์คสนาฟี่เนี่ยตัวของไลจิเนี่ยไม่อาจเข้าถึงได้ไลจิตอนนี้ที่กำลังพยายามมองบอลเนี่ยก็ได้คิดในใจเร็วมากสับขาเข้าซ้ายขวาได้อย่างรวดเร็วเดี๋ยวสิถึงแม้จะเร็วแค่ไหนแต่ว่าจุดประสงค์ของหมอนี่เลยคือ เวนเอ้ยขโมยบอลหมอนี่มาไม่ได้ถ้างั้นที่เราควรทำเลยคือทำให้ตัวของหมอนี่นะรำคาญเราหน่อยก็ยังดีเมื่อสิ้นคำพูดนั้นของไลจิตัวของไลจิตอนนี้เนี่ยก็ได้พยายามในการพุ่งตัวขวางสนัฟฟี่ซึ่งสนัฟฟี่ที่กำลังใช้มือในการยันไลจิอยู่นะฮะก็ไม่อาจยันได้ ไม่เลวนี่ แก่นแท้ของนายนี่มันแข็งแกร่งจริงๆนะไอ้หนุ่มและตัวของไลจิเนี่ยก็ได้พูดกลับไปไอ้หน้าที่ stalker แบบนี้นะฉันจะเป็นคนทำมากไงและเหมือนตอนนี้นั้นตัวของไรจิเนี่ยก็ยังคงพยายามรักษาตำแหน่งที่อิซางิได้คงไว้จากนั้นภาพมาตัดมาหาตัวของอิซางิที่อิซางิตอนนี้เนี่ยกำลังดูไรจิอยู่ไรจิตัวนายทำได้สุดยอดมากถึงแม้ว่าเราจะไม่สามารถโค่นสนัฟฟี่ได้แต่ว่าตำแหน่งตรงหน้าที่ตัวนายได้ยืนอยู่นะจะเป็นการตัดตัวเลือกของมาร์คสนัฟฟี่เพราะฉะนั้นในตอนนี้ตัวเลือกของหมอนั่นคงถูกจำกัด และถ้าเกิดพิจารณาจากตัวเลือกที่ยังคงมีอยู่ตัวเราก็สามารถคาดเดาจากบางอย่างที่จะเกิดขึ้นได้จากตัวเลือกที่มากมายของมาร์คสนัฟฟี่ที่ในตอนนี้ตัวของไลจิได้พยายามในการยืนขวาง เพราะฉะนั้นตอนนี้ตัวเลือกก็มีแค่ไม่กี่อย่างแล้วจากนั้นเนี่ยภาพจะมีการตัดมาหามาร์คสนัฟฟี่ที่มาร์คสนัฟฟี่ตอนนี้เนี่ยก็ได้ส่งบอลออกข้างและแล้วอิซางิตอนนี้ก็เริ่มวิเคราะห์ จาก pattern ในการโจมตีที่ผ่านมาสนัฟฟี่ตอนนี้ที่กำลังบุกนะจะเหลือตัวเลือกแค่ไม่กี่อย่างในการทำประตู เพราะฉะนั้นเราต้องกำจัดกระบวนการต่อไปผู้เล่นตอนนี้ที่ว่างอยู่และสามารถเข้าจู่โจมได้เลยคือ ลอเรนโซซึ่งมาสิ้นคำพูดนั้นลูกบอลในตอนนี้ที่กำลังส่งไปส่งมาเนี่ยมันก็กำลังพุ่งมาหาลอเรนโซวินาทีนั้นอิซางินะฮะก็สามารถตัดบอลไปได้เรียกได้ว่าในตอนนี้เนี่ยเป็นการ tag team ของอิซางิกับไลจิจากนั้นเสียงของไลจิเนี่ยก็ได้พูดออกมาสวยพี่สวยอิซางิและเหมือนนี่จะเป็นการ tag team ในการป้องกัน remote tag team defense อิซางิ crossover ไลจิและขณะที่อิซางิเนี่ยสามารถเขี่ยบอลไปได้แต่เหมือนตอนนี้ตัวของไอคูนะฮะก็สามารถเข้ามาขวางและแย่งบอลไปได้ ทำได้ดีนี่อิซางิแต่ว่านะตรงนี้นะคือพื้นที่ฉันเพราะฉะนั้นแล้วก็แย่หน่อยที่ในตอนนี้ master ของเราเนี่ยมีตัวตามติดอยู่แต่ว่าหน้าที่ฉันในการแข่งครั้งนี้เลยคือการพยายามกู้คืนบอลที่ได้เสียไป เพราะฉะนั้นเราก็โทษทีซึ่งมาสิ้นคำพูดของไอคูอิซางิตอนนี้นะฮะได้แต่กัดฟันบัดซบที่เราทำมาขนาดนี้แล้วก็ยัง นี่ชายคนนี้คำนวณได้หมดแล้วงั้นเหรอจากนั้นตัวของไอคูที่กำลังครองบอลอยู่เนี่ยก็ได้พูดออกมา งั้นลุยกันต่อเลยบะโลจังซึ่งมาสิ้นคำพูดนั้นลูกบอลเนี่ยก็ได้ถูกส่งต่อเสียงของมาสเตอร์สนาฟี่เนี่ยก็ได้พูดออกมาทำได้ดีเลยไอคูจากนั้นไม่นานลูกบอลนะฮะก็ได้ถึงขาของบาโลทำให้ในตอนนี้ตัวของอิซางินะฮะรู้สึกเจ็บใจถึงแม้ว่าเราจะทำขนาดนี้แล้วเนี่ยนะแท็กติกของพวกเขาในตอนนี้นะมีมากขนาดไหนกันและจากนั้นภาพจะมีการตัดมาหาบาโลที่บาโลในตอนนี้นั้นกำลังพาบอลขึ้นแดนหน้าส่วนอิซางิตอนนี้เนี่ยก็ได้แต่คิดในใจที่เรากำลังรับรู้ได้ในตอนนี้เลยคือ IQ ฟุตบอลของเรานะไม่อาจจะเข้าถึงระดับโลกได้และภาพจะมีการตัดมาหากากามารุที่อากามารุในตอนนี้นั้นกำลังจ้องมองบาโลไม่ใช่เลยอิซางิที่นายทำน่ะดีมากแล้ว ฉันไม่รู้ว่าทำไมแต่ฉันคิดว่าลูกในคราวนี้นะ ฉันสามารถ หยุดบาโลได้และแล้วเมื่องานเรื่องบูล็อกตอนที่ 224 ก็ได้จบลงไป มังงะในตอนนี้นั้นอิซางิพยายามโชว์เทพนะฮะสามารถขัดขวางได้ สุดท้ายแล้วเหมือนทุกอย่างนะฮะจะได้ถูกขัดขวางอีกครั้ง นั่นก็คือแผนการซับซ้อนของอูเบอร์ที่ในตอนนี้สนัฟฟี่ได้มีการวางไว้ และเหมือนในคราวนี้ถึงเวลาเอาจริงของอากามารุแล้ว บอกเลยว่าอากามารุในตอนนี้นั้นต้องเริ่มเข้าโซนบ้างแล้วว่ะงั้นคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะฮะ ใครชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ